คือว่าอย่างนี้ครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะครับ เข้าสู่รายการ 9ArmLive Talk ครั้งที่ 13 ครับ แป๊บหนึ่ง เลื่อนเวลาจาก 3 ทุ่มมาเป็น 2 ทุ่มไงกะว่าอยากจะตื่นเร็วขึ้นอะไรเงี้ยโอ้โหปรากฏว่าตายเลยยังเบลออยู่เลยนะครับ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ เรามาไลฟ์กันดีกว่านะครับหัวข้อวันนี้ครับก็คือคอมพิวเตอร์ทำงานยังไงนะครับเราจะมาคุยกันนะว่า คอมพิวเตอร์ทำงานยังไง <laughs> ตอนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเสียงมันเบาไปหรือเสียงมันเบา ไปหรือเสียงมันดังไปบอกด้วยนะครับเพราะว่าตอนนี้ไม่รู้จริงๆเพราะว่า setting ที่เคยตั้งไว้เนี่ยมันหายหมดแล้วนะครับก็ยังไงก็บอกกันเข้ามาด้วยแล้วกันนะครับ ยินดีต้อนรับนะครับ200กว่าคนป่ะนะ200กว่าคนตรงนี้นะครับเอาละวันนี้เราจะมา เริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เริ่มต้นด้วยเดี๋ยวนะทำยังไงถึงจะเห็นแชทเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เปิดแชทก่อน ในนี้น่าจะอ่านแชทได้ง่ายขึ้น ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องกันนะครับประกาศกัน 2-3 เรื่องก่อนนะครับเรื่องเสื้อนะครับประกาศทุกสัปดาห์นะครับ ก็คือว่า ตอนแรกพร้อมส่งแล้วนะ เสื้อมาถึงแล้วนะครับเสร็จแล้วนะครับเตรียมส่งแล้วนะครับกำลังแพ็คอยู่นะครับน่าจะส่งได้ช่วงต้นสัปดาห์หน้านะครับผม สำหรับ เรื่องอะไรอีกนะครับเรื่องรีวิว เดี๋ยววันนี้แหละวันนี้มีรีวิวนะครับ วันนี้ของพี่ก็คือพรุ่งนี้นะครับ <laughs> แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นเรื่อง เรื่องยูไลท์เราช่างมันเถอะนะเราปล่อยมันไป นะครับ
เราจะทำตามสัญญา ขอเวลาอีกไม่นาน
ขอบคุณครับ <laughs> เรามา คุยกันถึงเรื่องของ คอมพิวเตอร์ทำงานยังไงกันก่อนดีกว่านะครับเอาเราจะเริ่มกันเลยแล้วกันเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้เราจะมารีบมารีบไปรีบทุกอย่างเลยนะครับสำหรับเรื่องแรกนะครับคอมพิวเตอร์ ทำงานยังไงนะครับ เคย รู้กันไหมว่า รู้จักเลขฐาน2กันไหมนะครับ0 1 0 0 1ที่มันจะมีแค่0กับ1นะครับ ตรงนี้นะครับเป็นหลักการที่สำคัญที่สุดนะครับของคอมพิวเตอร์ครับเลขฐาน2นะครับไม่ว่าจะเป็นเลขอะไรก็ตามนะครับคุณสามารถที่จะสร้างขึ้นได้จากเลขฐาน2ด้วยความที่มันมีแค่0กับ1ครับน้องๆครับ ทำให้ คอมพิวเตอร์สามารถทำงานได้ง่าย0กับ1ก็คือเปิดกับปิดนะครับแต่ว่าเอาเปิดกับปิดหลายอันรวมกันกลายเป็นอย่างอื่นขึ้นมาได้นะครับอย่างเช่น น้องรู้จักเลขฐาน2กันไหมเนี่ยถามก่อนนะครับ รู้วิธีเปลี่ยนจากเลขฐาน2มาเป็นเลขฐาน10ที่เราใช้กันอยู่ไหมเลขที่เราใช้กันอยู่บ้านๆเนี่ยคือเลขฐาน10คือมีตั้งแต่0ถึง9นะครับเลขฐาน2คือมี0กับ1นะครับ รู้จักกันหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่า รู้นะโอเคเราก็จะได้ไม่ต้องไปอธิบายไงว่าเลขฐาน2มันคืออะไรนะครับปรากฏว่าเอาเป็นว่ารู้กันแค่ว่ามันเป็น0กับ1แล้วกันนะครับทีนี้ทำยังไงถึงจะได้เลขตัวอื่นขึ้นมานะครับก็เอาเลขฐาน2นะครับมารวมกันสมมุติเลข8นะครับเลข8อะไรวะ1000นะครับก็คือเลข8ก็คือใช้4ตัว4ตัว1000ใช่ป่าวะ1 2 4 8ใช่ถ้าเลข8ใช้คือเลข1000นะครับใช้4ตัวแต่ละตัวเนี่ยเราเรียกว่าไบต์ครับ แต่ละตัวเนี่ยเราเรียกว่าไบต์นะครับ ทำไมถึงจะมีแบบเมกะไบต์กิกะไบต์นะครับแต่ละตัวเนี่ยนะครับเราเรียกว่า ไม่ใช่ดิ แต่ละตัวเนี่ยเราเรียกว่าบิต โอเคแต่ละตัวเราเรียกว่าบิตขอโทษแต่ละตัวเราเรียกว่าบิต8บิตเป็น1ไบต์8บิตเป็น1ไบต์ งงเลยทีนี้พอพูดปุ๊บ เอาเป็นว่า มันมีเลขฐาน2 8หลักนะครับก็คือ1ไบต์ ดิต้องเขียนอะไรสักอย่างหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาอธิบายกัน บนฝ่ามืองี้มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยว เรามาอธิบายกันเลยดีกว่า มา นี่เอาไว้ตรงไหนดี ตรงนี้แล้วกัน เห็นบอกว่าโอ้โหตัวยังกระมด นี่นะครับสมมุติ เลขฐาน2นะครับ สมมุติเราเขียน8แปลงเป็นเลขฐาน2ก็คือ1000 1000มายังไงนะครับ มายังไง อันนี้คือ8 4 2 1นะครับถ้าเกิดว่ามันเป็น1ตรงไหนก็บวกไป
เราจะทำตามสัญญา ขอ เวลาอีกไม่นาน
ขอบคุณมากครับให้ทิปกันด้วยนะครับ มาดูนะครับถ้าเกิดว่าสมมุติว่าเป็นเลข12ล่ะเอางี้13แล้วกันเราจะแปลงเป็นเลขฐาน2ยังไงนะครับ เราก็8บวก4บวก1ฮะ ง่ายไหม ง่ายไหมนะครับนี่คือเลข13ถ้าคือสามารถทำได้ทุกเลขเลยนะครับ15ล่ะ15ทำไง15ก็8บวก4บวก2บวก1ป่ะ12 13 14 15นะครับ เข้าใจง่ายใช่ไหมเข้าใจง่ายทีนี้เนี่ยนะครับ ไอ ถ้าเกิดว่ามันเป็นเลขที่มากกว่านี้อ่ะ16ทำไงชิบหายแล้ว16ทำไงก็เพิ่ม1เข้าไปข้างหน้าอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น16ถ้าอยากได้เลข16ก็0 0 0 0แบบนี้ เข้าใจปะ งง คือเลขหลักขวาสุดเนี่ยนะครับก็คือ2 2ยกกำลัง0ขอบคุณสำหรับผู้ Subscribe มากเลยนะครับน้องคริส2540นะครับขอบคุณมากนะครับ เลข0ขวาสุดเนี่ยนะครับหมายถึง2กำลัง0 2ยกกำลัง0ก็คือเลข1
เราจะทำตามสัญญา
ขอบคุณมากเลยนะครับ
ขอเวลาอีกไม่นาน
อันนี้รู้จักกันนี่หว่า สตาฟบริจาคโอเค ทีนี้เอาใหม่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 เอามาไม่มารู้จักเลขฐาน2กันนะครับรู้จักกับเลขฐาน2กันนะครับ เลขฐาน2เนี่ยเราจะเริ่มอ่านจากหลักขวาสุดหลักขวาสุดนะครับหลักขวาสุดนี้คือเลขน้อยที่สุดเลยนะครับมันคือเริ่มจาก1นะครับ มีมูลค่าคือ1ถ้าเกิดว่า หลักถัดมาเนี่ยคือ2หลักถัดมาคือ4คูณ2ไปเรื่อยๆนะครับ2ยกกำลัง0 1 2 3 4นะครับถ้าเกิดว่า มันเป็น สมมุติว่าพี่เขียน1 0 1 0 1แบบนี้นี่คือเลขฐาน2นี่คือเลขฐาน2ถ้าเกิดจะแปลงเป็นฐาน10ทำยังไงนะครับเราก็ หลักแรกเลย1อยู่กับ16ใช่ไหมก็1คูณ16บวก0คูณ8บวก1คูณ4บวก0คูณ2บวก1คูณ1เข้าใจปะเนี่ย เข้าใจปะ คือแล้วมันได้เท่าไหร่อ่ะ16บวก0บวก4 20บวก1เป็น21นะเลข21สามารถแปลงเป็นเลขฐาน2ได้แบบนี้ ทีนี้เอางี้คร่าวๆรู้แล้ว เขาดังนั้นเลขฐาน2มันจะแปลงเป็นเลขอะไรก็ได้นะครับ โดยใช้เลข0กับเลข1เนี่ยแทนตัวเลขอะไรก็ได้นะครับ ดังนั้นมันก็เลย น้องดูหลักเดียวกันดิน้องดูแนวตั้งใน1กับ16 0กับ8เนี่ยน่าจะลองจับความสัมพันธ์ได้นะครับเอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ละกันสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะครับเอาง่ายๆเลยก็คือว่า เราสามารถแทนเลขทุกเลขได้ด้วยเลขฐาน2ซึ่งก็คือ0กับ1นะครับ ทีนี้ เลข0กับ1เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะ เลข0กับ1เนี่ยนะครับมันสามารถที่จะเขาเรียกว่าแทนที่ด้วยการเปิดปิดสวิตช์ได้นะครับเพราะว่า0 0ก็แทนปิด1ก็แทนเปิดนะครับดังนั้นเราสามารถใช้การเปิดปิดสวิตช์เนี่ยนะครับ มาสร้างให้เป็นเลขได้เว้ย มาสร้างให้เป็นเลขได้นะครับ ทีนี้เปิดปิดสวิตช์เขาทำยังไงอ่ะเขาจะทำแบบสมมุติพี่10101พี่ก็เป็นเปิดปิดเปิดปิดเปิด ง่ายไหมนะครับก็สามารถที่จะแทนค่าตัวเลขได้แล้วนะครับ ทีนี้ เลขพวกนี้สามารถที่จะเอาไปแปลงได้หลายอย่างมากนะครับอยากให้มันเป็นตัวอักษรก็คือจะมีการสร้างโค้ดรหัส ASCII ขึ้นมาอีกนะครับบอกว่า65ถ้าเกิดเห็นเลข65ถ้าเป็นโค้ด ASCII หมายถึงตัว A อะไรอย่างเงี้ยคือ มันลึกนะครับคือเอาเป็นว่าเลขฐาน2เนี่ยสามารถที่จะแทนทุกอย่างในคอมพิวเตอร์ได้นะครับและเราใช้การเปิดปิดสวิตช์นะครับในการที่จะไปแทนเลขฐาน2ตรงนั้นนะครับซึ่งการเปิดปิดสวิตช์เนี่ยนะครับมันจะอยู่ในชิปพวก CPU ของเราเนี่ยนะครับมันคือ เซมิคอนดักเตอร์นะครับก็คือสารกึ่งตัวนำพวกซิลิคอนนะครับที่เขาใช้ใน CPU เราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราปล่อยไฟฟ้าเข้าไปมันก็กลายเป็น1ไม่จ่ายไฟฟ้าก็กลายเป็น0อะไรอย่างนี้ ง่ายนะ ง่าย โอเคง่าย เอาล่ะทีนี้ ไบต์คืออะไร ไบต์คืออะไรนะครับ ไบต์คืออันนี้หลักเดียวเนี่ยเราเรียกว่าบิตอันนี้คือ5บิตครับ อันนี้คือ5บิตนะครับน้อง อันนี้คือ5บิต8บิตคืออะไร8บิตก็ เหมือนเดิมครับ ก็เพิ่มหลักเข้าไปนะครับ ก็จะแยกออกมาเป็นชุดแรกกับชุดหลัง อันนี้พี่เขียนติดกันแล้วกันนะ นี่คือ 8 บิตครับ เพราะว่ามันมีเลข 8 หลัก ไง เข้าใจง่ายไหม8 บิต 8 บิต ทีนี้ แล้วเขาที่เขาบอกกันว่าเกม 8 บิตคืออะไรนะครับ พี่ถามหน่อย 8 บิตเนี่ย มีค่ามากที่สุดเนี่ยได้เท่าไหร่ แม็กซิมัมมูลค่าของ 8 บิตเนี่ยสามารถแทนเลขได้สูงสุดคือเลขอะไรนะครับ คำตอบก็ไม่ยากปะก็คือเป็น 1 ทั้งหมดมันคือเลขอะไรอะนะอันนี้คือค่าสูงสุดของ 8 บิตนะครับ ก็คืออะไรอะนี่งงเลย ตอนแรกก็คือจะเริ่มจากทางขวาก่อนนะครับ1บวก2บวก4บวก8บวก16บวก32บวก64บวก128นะครับ จริงๆมันต้องกลับด้านนะ เอางี้120เขียนใหม่128บวก64บวก32บวก16 8บวก4บวก2บวก1อันนี้คือตามหลักเลยนะครับ ตัวขวาสุดหมายถึง1นี้หมายถึง2นะครับ ก็น้องก็ดูไล่ไป อันนี้จะได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่255นะครับ จะได้255ดังนั้นเลข8บิต 8 บิตจะสามารถแทนเลขได้ตั้งแต่0จนถึง255 0จนถึง255ไม่ใช่256เพราะ256คือเลข1ตัวถัดไปนะอันนี้คือ8บิตครับน้องๆครับ8บิตถามว่าแล้วเกม8บิตอะทำไมมันถึงได้ภาพน้อยจังทำไมมันถึงได้ภาพแบบว่าภาพ8บิตอะโอ้โหเกมตั้งแต่เล่นมาคอนโซลสมัย8บิตเพราะว่าเขาสามารถที่จะแทนเลขได้ตั้งแต่0จนถึง255เท่านั้นนะครับดังนั้นเรื่องของสีเขาก็จะสามารถแทนได้แค่เนี้ย0จนถึง255สีก็คือมี256สีนับ0ด้วยนะแทนสีได้แค่256สีนั่นคือสี8บิตนั่นคือสี8บิตโอเคไหมแล้วมันมีผลอะไรอีกเฉพาะเรื่องสีเหรอจะเห็นว่าเกม8บิตสีมีแค่แบบสีพื้น